เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม USSerK วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะครับ โดยตอนนี้เราได้ของจาก Professor แล้วนะครับ ก็คือไข่เราต้องเอาไปส่ง งั้นเราก็เดินทางไกลกันเลย ป่าตอนนี้ pokemon ของผมก็วิวัฒนาการเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากเดินผ่านทางมาครับ อืม หลังจากนั้นผมจึงนำ pokemon นั้นไปเทรด เพื่อให้มันพัฒนาร่าง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันรู้สึกค้างๆ ผมก็เลยตัดตรงนี้ไปครับ อ้าว ตอนนี้ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย zacian เกิด เราต้องจับมันให้ได้ จับมัน โอ้ pokemon บุกใส่เราอีกแล้ว โอเค ตีให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเราจะมาจับด้วยไฟแช็กดีกว่า เดี๋ยวค่อยหาที่มาว่าเราเกิดอะไรขึ้น อืม ดูจากทรงแล้วแกจะไม่ยอมให้ฉันจับง่ายๆสินะ โอ้ย ปลาหลายลูกแล้วนะ ทำไมมันจับติดยากจัง ตอนนี้ฉันติดไฟแล้วรู้ไหม เกาะฉันจะพังหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่นะ ไม่ โอ้ย มันปาไปมันก็ต้องติดสักลูกนั่นแหละนะ โอ้โห เปิดมาเราก็ต้องจับ pokemon แล้วเหรอ แล้วไข่นี่น่าจะได้มาจาก professor น่าจะ ตอนนั้นเราน่าจะโดนวางยาแล้วเขาใส่เอาไข่ pokemon ให้เรากลับมาด้วยมั้ง โอเค ติดสิ เฮ้ย ทำไมเราโยนวืดบ่อยจัง ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย ปา โอ้ย ทำไมปาไม่โดนเนาะ งั้นเราก็คงต้องอ้อมไปอีกทางสินะ แป๊บนึงนะ อ้อมทางนี้แล้วกัน เออ เฮ้ย เฮ้ย ค้าง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย ขุดดินก็ได้เหรอ ฮัลโหล โอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งไปไหนนะ zacian เอาอยู่นั่นใช่ไหม เอาหายไปไหนอะ zacian หาย ไม่นะ ไม่นะ เอาหายจริงเหรอ zacian หายหมอกก็จะขึ้น อย่าขึ้นนะ หมอก อย่ามีหมอกนะ เอาหมอกมาแล้ว เออ เอาเป็นอย่างนี้นี่เอง ยินดีกับนายด้วยนะเซอร์บีดู นายได้เดินทางจริงแล้ว แต่ว่าไม่ได้เดินทางเพราะว่าแม่ฉันมีตังค์ แต่เป็นเพราะว่าตอนนี้ตังค์ช็อตก็เลยส่งมาที่ป่านั่นเอง เขาให้ของกินมาบ้างนะ เราก็น่าจะเอาตัวรอดได้ มั้งนะ นะ นะ อุ้ย zacian เกิดอีกแล้วเหรอ โอเค เดินทางเร็ว อุ้ย มันต้องติดสิ มันอยู่ทางไหนล่ะ มันอยู่ทางไหนก่อน zacian เกิดสองรอบวันนี้ แปลว่ามันต้องใช้ดวงแค่ไหนถึงจะเจอ นั่นไง เจอแล้ว แกต้องเป็น pokemon ของฉันในวันนี้เนี่ย และมันไม่ได้เราก็ต้อง Flint and Steel รอไว้ก่อนให้เลือดมันลด อ้าว ติดง่ายงี้เลยเหรอ โอเค งั้นเราก็ควรจะจบคลิปเลยไหม เราทำคลิปให้มันสั้นๆบ้างดีกว่า สวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะครับ